สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับฝนนะคะ เป็น อี พี สอง แล้วนะ วันนี้ อ่า ออกมาเช่นเคยนะ ก็ มานะคะ อาบแดดนะ ตอนเช้าๆอีกนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี สิบสอง เนาะ ฝนได้เขียนหัวข้อว่า อย่าประมาทชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็ ฟื้นตัวจากการเป็นมะเร็งนะคะ เออ วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่ามันสำคัญมากนะ อาจจะมีเสียงดังที่เข้ามาแทรกนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกสติตัวเองเนาะนะคะ เออ เดี๋ยวฝนดูก่อนว่าเสียง เสียงมันได้ไหม มันชัดเจนไหมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าเหมือนทุกครั้งเนาะ พอ พอฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ โอเค นะคะ ได้อยู่นะคะ โอเค ได้เนาะ อ่ะ ก็ เล่าต่อนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยกับการใช้ชีวิตของเรานะ ใครเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ฝนนะนะคะ อ่า เราจะได้การดูแลนะคะ แล้วก็ เป็นวิทยาทานต่อไปนะคะ อืม เรารู้อะไรดีๆก็ควรที่จะบอกต่อนะคะ แต่ส่วนตัวฝนนะคะ ฝนก็ ใช้หลายอย่างนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะ อย่างเช่น ก็มีอาหารเสริมบ้างนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรเนาะ แล้วก็ข้าวนะคะ ก็จะเป็นข้าวออเลิฟ แล้วก็ เป็นข้าวกล้องนะคะ ที่กินเป็นหลักนะนะคะ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่ ที่ อ่า สำคัญนะคะ ก็ใช้ อ่า แผนกดจุดด้วยนะคะ ที่ ที่มา support ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าฝนใช้หลายอย่างเนาะนะคะ แผ่นกดจุดนะคะ แล้วก็สมุนไพร อ่า อาหารเสริมถ้ามีก็ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องและข้าวออเลิฟนะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ สิ่งที่ฝนบอกว่าอย่าประมาทชีวิตตัวเองนะคะ คือที่ผ่านมานะ เราอาจจะประมาทชีวิตตัวเอง ตอนที่เราอ่ะสบายสบายอ่ะ เรา เราไม่ค่อยนึกหรอกว่า เราต้อง เรา เราต้องระมัดระวังนะนะคะ คนส่วนมากจะไม่ระมัดระวัง เพราะฝนเองก็เป็นหนึ่งในนั้น นะคะ ไม่ระมัดระวังตัวเองเลยนะคะ อืม เพราะเราแข็งแรงไง เราจะอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็อยู่เนาะ โดยที่ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดนะคะ อันนี้ไม่ควรประมาทแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ ใครที่กำลังแข็งแรงนะอย่าคิดเลยว่า ฉันต้องยกอะไรที่แบบ หนักๆฉันก็ต้องยกนะคะ หรือว่าฉันเก่งฉันอยู่ได้ตีหนึ่งตีสองอันนี้ไม่ค่ะ คือระยะแรกๆอ่ะไม่มีปัญหาแน่แต่ระยะยาวค่ะจะมีแน่นะคะ เจอกับตัวเองเนาะ ร่วมๆมาก็น่าจะแปดปีเก้าปีแล้วล่ะ ถ้าด้วยความสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะก็ตั้งแต่ ที่ฝนฝึกนะคะพัฒนาตัวเองก็คือ ช่วงหนึ่งที่ฝนไปทำงานกรุงเทพ ช่วงนั้นน่ะนอนแค่สองชั่วโมงแล้วเวลาเดินใช่ไหมมันเซอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็จนมาพัฒนามาเรื่อยๆก็คือพอเข้าสู่การทำธุรกิจ อันนี้เราก็ฝัน ฝันใหญ่นะคะ ก็ไม่นอนนะคะนี่นี่คือส่วนหนึ่งเพราะว่าการนอนไม่พอจะทำให้เซลล์ของเราอ่ะไม่แข็งแรงนะนะ ถึงบอกว่าไม่ควรประมาทนะคะนี่แหละเป็นการที่ เราอ่ะ ประมาทตัวเองเกินไปนะคะเราประเมินตัวเองสูงเกินไปนะประมาทชีวิตตัวเองเกินไป แต่ประเมินตัวเองสูงเกินไป <laughs> นะเราประเมินว่าเราแข็งแรงไงนะคะ จึงทำให้เราอ่ะเจอปัญหาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราทุกคน โรคมะเร็งหรืออย่างอื่น อะไรก็ตามนะคะ ไม่ได้เลือกนะว่าคุณจะต้องเป็นคนดีแล้วไม่เป็นนะ หรือคุณอายุยังน้อยนะยังไม่เป็นไม่ได้เลือกนะคะ ทุกอย่างไม่ได้เลือกเลย เพราะฉะนั้นฝนอยากจะบอกว่า ตอนเรามีสุขภาพดีค่ะ ควรที่จะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะแต่อย่างที่บอกเนาะ ฝนเองก็เพิ่งจะมารู้ตัวเองอีกนั่นแหละค่ะ แต่ รู้ไหมว่าทำไมวันนี้ฝนถึงขึ้นหัวข้อแบบนี้ ประมาทครั้งแล้วครั้งอีกครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือตัวฝนเลยนะ นะไม่ต้องพูดถึงใคร รู้ไหมว่าตอนที่ เราอะค่ะ รู้แล้วว่าเราอะ กำลังเป็นมะเร็งนะเออตอนแรกๆรู้นะคะ รู้ไหมว่าพฤติกรรมที่ฝนทำคืออะไรหมอบอกว่า อาบน้ำไม่ใช่หมอ โรงพยาบาลนะเป็นหมอแพทย์แผนจีนอาจารย์หยางน้องบอกว่า ฝน ลองอาบน้ำตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะนะเออ ฝนก็ทำตามนะคะคือทำตามทุกอย่างทุกขั้นตอนที่หมอแนะนำเลยนะคะแต่ว่า พออาการดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ทำคือ โอ้ แค่อาการดีขึ้นนะแต่คำว่าเชื้อมะเร็งยังอยู่ ทำงานแบบพรวดพลาดเลยนะคะทำทำแบบ เหมือนเดิมอีกนะคะ คือฉันสบายรู้สึกว่าฉันสบายแล้วไงนะคะทำงานเหมือนเดิมอีกเลย ไม่พักผ่อนเลยนะคะอาการจึงกระทบกลับมา อันนี้ฟังดีๆนะใครที่เป็นนะคะอย่าประมาทนะเพราะฝนนี้ประมาทจึงรู้ นะคะเพราะว่า ในวันนั้นอะ เรารู้ตัวว่าเราเป็นมะเร็ง เราดูแลตัวเองดีขึ้น แต่พอมันดีขึ้น ประมาทตัวเองเลย มั่นใจป๋อเลยทำงานเลย นะคะ แล้วสุดท้ายมันกระทบอีกหนักมากแบบ เลือกอะไอไอแล้วออกมาตลอดอะฝนจะต้องมาฟื้นตัวเองใหม่ อันนี้สำคัญมากเลยแต่รู้ไหมว่าทำไมฝนถึงพูดแบบนี้ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งทำให้เรารู้ค่ะว่าการฟื้นตัวเองอ่ะเราต้องฟื้นแบบไหนเออนี่แหละมันเป็นจุดที่แบบฝนรู้สึกว่าน่าจะเอามาเล่าให้ฟังนะ จากนั้นน่ะ ฝนเองนะคะ คือหลังจากที่กระทุบแรงๆมานะคะฝนเองก็ ทำยังไงไม่ถูกละนะคะก็หวงคืนเพราะว่าฝนจะมีสมุดนะคะที่จะจดว่า แต่ละวันอะรายการที่ฝนกินไปอ่ะคืออะไรข้าวอะไร แล้วก็ ยาอะไรที่ฝนกินนะคะฝนก็จะจดแบบนี้ แล้วไอ้ตอนที่มันกระทุกมาหนักๆอะค่ะ เออตรงนั้นแหละเราต้องไปเปิดข้อมูลใหม่นะคะเปิดข้อมูลใหม่ อันดับแรกเลยฝนกลับมาเช็คลิสต์ตัวเองใหม่ค่ะว่าอะไรที่เราทำผิดพลาดไปเพราะว่า เราพูดตลอดทั้งวันเนาะเพราะเราดีขึ้นเราคิดว่าเราโอเคแล้วไงนะคะหลังจากนั้นนะฝนก็ กระทุกเนาะแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองใหม่นะคะ กลับมาดูแลตัวเองใหม่นะคะใช้แผ่นกดจุดนะหนึ่ง ใช้สมุนไพร สมุนไพรฝนดื่มแทนน้ำเลยนะ สมุนไพรฝนดื่มดื่มแทนน้ำเลยนะคะ สามฝนก็ใช้อาหารเสริมบ้างนะคะสี่ฝนใช้ข้าวกินนะคะเป็นข้าวออเลิฟกับข้าวกล้องเนาะ สี่อย่างเนี้ยทำให้ฝนนะต้องวนอยู่ในชีวิตนะคะอันนี้คือหลังจากที่กระทุกหนักๆนะแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น มันเริ่มกินนะเริ่มกินแล้วก็เริ่มใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ฝนกลับมา อาบน้ำเช้านะคะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วย มะเร็งนะข้อนี้สำคัญมากๆเลยทำไมผู้ป่วยมะเร็ง ถึงต้องอาบน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่า วันนี้ร่างกายของเราอ่ะมันเย็นมาก มันเย็นมากถ้าเราอาบน้ำอ่ะทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ร่างกายของเราจะปรับอุณหภูมิไม่ทัน แล้วจะทำให้เราอ่ะเย็นกว่าเดิมแล้วจะทำให้เราอ่ะเจอปัญหามากกว่าเดิม เวลาเราตื่นเช้าค่ะอาบแดดเหมือนฝนน่ะณวันนี้ มันก็จะอุ่นช้านะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอาบน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ร่างกายของเราค่ะจะมีอุณหภูมินะคะที่สามารถดันแล้วมันอุ่นได้เวลาเรานอนนะคะเราจะหายใจง่าย อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ แล้วบวกกับการที่เรากินยา เราดื่มสมุนไพรไปด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนเรานะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกแนวทางของทุกคน แต่เป็นแนวทางของฝนนะคะฝนอยากจะแชร์นะคะคนที่ป่วยมะเร็ง ควรต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะตอนนี้ ฝนนอนเป็นวินัยเลยนะคะ ไม่ควรที่จะนอนดึกนะคะไม่ควรที่จะนอนตื่นเช้าเกินนะคะ เพราะว่า เราเราอ่ะถ้าโดยเฉพาะโรคมะเร็งอ่ะต้องการฟื้นฟูนะ ต้องการฟื้นฟูเราต้องนอนให้เต็มที่ หลังจากที่เราอาบน้ำค่ะอาบน้ำอย่างมีวินัยแล้วก็นอนอย่างมีวินัยค่ะร่างกายเราจะฟื้นนะคะ เร็วนะคะบวกกับการที่เราใช้อย่างอื่นมาด้วย ร่างกายเราอ่ะจะฟื้นไวนะคะแต่ถ้า วันนี้เรากินยาเราทำอะไรก็ได้นะคะที่ที่มันดีต่อร่างกายแต่ สิ่งหนึ่งที่ ถ้าเราอ่ะยังนอนดึก และเรายังอาบน้ำค่ะ สายสายหนึ่งทุ่มสองทุ่มค่ะร่างกายปรับไม่ทัน อุณหภูมิปรับไม่ทันแล้วทีนี้เรานอนถึงเที่ยงคืนอ่ะ หรือเรานอนถึงตีหนึ่งอ่ะอาการและร่างกายของเราจะเย็นมากนะอันเนี้ย ฝนคิดว่าน่าจะเป็นวิทยาทานให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เราทุกคนที่เป็นนะคะ ควรที่จะมาดูแลตัวเองอย่างพิถีพิถันนะสวัสดีค่ะพี่เบญยันดาแล้วก็อีกคนหนึ่งใครคะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นชื่อเนาะอ๋อพี่ไหมมอพี่ไหมมอ <laughs> สวัสดีนะคะอืม เพราะฉะนั้นในวันนี้ เราอย่าเพิ่งคิดว่าหลังจากที่เราฟื้นตัวเราอย่าเพิ่งคิดว่า เราอะอาการดีขึ้นแล้วเราทำทุกอย่างได้ไม่นะ เพื่อน พี่น้อง ครอบครัวนะใครก็ช่างที่บอกว่า เออเขารู้ดีแล้วเขาห่วงใยเรามันใช่นะแต่ว่า บางครั้งความเกรงใจของเราค่ะ เออ เราไม่กล้าปฏิเสธอาจจะทำให้เราเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพในขณะที่เราฟื้นตัวนะคะเราต้องกล้า นะคะเราต้องกล้า เพราะฉะนั้นในการฟื้นตัวของคนที่เป็นมะเร็งอ่ะ มันจะต้องใช้ระยะเวลานะคะบางคนนะคะเราอ่ะ ป่วยกายแต่เราไม่ป่วยจิตไงนะคะคุณอาจจะดูสดใสจริงใช่ค่ะแต่ว่า พลังงานที่เราต้องใช้อ่ะมันเยอะมากนะคะอันนี้เราต้องระมัดระวังนะเรารู้ตัวเราดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ การที่จะฟื้นตัวจากโรคมะเร็งอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายนะคะแต่ก็ต้องมีวินัยนะ การฟื้นตัวจากการที่เป็นมะเร็งมันเป็นเรื่องง่ายแต่ต้องมีวินัยอย่างพิถีพิถัน อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะเพราะฝนเองก็ต้องฟื้นนะคะฟื้นถึงสองรอบรอบแรกคือ เออพอรู้แล้วเราก็ฟื้นนะคะรอบสองคือทำงาน ทำสุดๆเลยแหละนะคะวน กระทุกออกมาหนักมาก คิดเลยว่าฉันจะรอดดีไหม แต่ แต่ว่า แต่ว่า พอกระทุกรอบสอง <laughs> เรากลับได้วิธีการและเราเข้าใจวิธีการมากกว่าเดิมอ่า มันก็ดีไปอย่างนะแต่ถ้า วันนั้นน่ะฝนไม่จดรายละเอียดทุกรายละเอียดล่ะ ฝนจะรู้ไหมว่าฝนจะต้องฟื้นตัวเองอย่างไรอีกนะคะอาจจะฟื้นไม่ได้เลยนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่ฝนอยากจะฝากไว้ นะคะ หมอที่ดีที่สุด หมอที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหน หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา ตัวเราเท่านั้น นะคะที่จะเข้าใจ อาการของตัวเองดีที่สุด ไม่ได้บอกว่าหมอโรงพยาบาลหรือหมอทั่วไปหรือคนอื่นไม่ดีนะไม่ได้บอกนะคะแต่ คนอื่นเป็นเพียงแค่คนแนะนำให้เรา นะคะอย่างหมอ หมอก็เช่นกันเราไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่บอกอาการของเราว่าคุณหมอคะหนูไอเป็นเรื่องนะหนูไออ่ะหนูมีอาการหอบนะ หมอรู้ไหม หมอไม่รู้ นะคะหมอไม่รู้เราต้องเราต้องเราต้องมีสตินะคะใช่เลยค่ะน้องฝนขอบคุณค่ะพี่เบน ยาดานะคะเราต้องเราต้องมีสตินะนะคะหมอที่ดีคือตัวเรา ถ้าวันนี้เราไม่เล่าอาการว่าหมอคะ เราไอ เราปวดมากี่เดือนเราเจออะไรบ้าง หมอก็จะไม่รู้ว่าหมอจะจ่ายยาอย่างไรให้เรา นะเพื่อนก็เหมือนกันนะอันนี้ เพื่อนจะนำเสนอสินค้าอะไรก็ช่างนะอันนี้ขออภัย ให้เราแต่ สิ่งที่เราต้องรู้นะคะคือ มันสมควรไหม มันใช่ไหมนะคะ เพราะตัวเราเท่านั้นถึงจะรู้ร่างกายถึงจะรู้ ปัญหาของเราทั้งหมด ตัวเราเท่านั้นที่เป็นหมอที่ดีที่สุดนะคะสวัสดีค่ะพี่แมวนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เรามีหมอนะคะ ที่เขาเคยที่จะวินิจฉัยที่จะประเมินเลือกของเราให้เราอะค่ะ แต่ แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรา และสิ่งที่เรากินเข้าไปในในปากตัวเองอะค่ะ เออ วันนี้คนบอกว่า ของมันของทอดทุกอย่างนะ มันเป็นตัวที่กระจายเชื้อมะเร็ง อันเนี้ยเราได้ยินมานะคะสู้ๆนะคะคุณฝนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่าพี่วิมลเนาะนะ อ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะพี่แมวบอกว่าฝนเก่งมากกำลังใจเข้มแข็งหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราขอบคุณค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไอ้ที่เรากินไปเนี่ย บางคนก็บอกว่า เออของทอดของมัน มันเป็นเชื้อตัวกระจายมะเร็ง ถ้าเรามาดูเหตุและผล มันใช่ไหมวะ มันก็อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย มันเป็นอาการที่เรากินส่วนหนึ่งแต่มันเป็นอาการที่เราใช้เราหักโหม ร่างกายของตัวเองมากเกินไป อันนี้มีส่วนหนึ่งด้วยนะคะ อย่างขั้นต้นเมื่อกี้ที่บอกฝนบอกนะว่า ต่อให้วันนี้ค่ะเราเนี่ย เรารู้ว่าเราต้องพักฟื้นร่างกายตัวเองเนี่ยแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเออมีพลังอ่ะมี power อ่ะ แล้วเราไม่นอน อันนี้เป็นตัวฉกาจเลยนะคะเลวร้ายกับชีวิตตัวเองเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นอย่าอายเวลาที่เราเจอปัญหาไม่ต้องอายเพราะฝนไม่อายนะ ฝนจึงได้เปรียบ <laughs> ตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ เราไม่ต้องหัดดิบตัวเองนะ เราไม่ต้องหัดดิบตัวเองจนแบบว่าเราต้องหยุดทุกอย่างมันจริงหรอ แล้วทำไมวันนี้คนที่กินมันสม มังสวิรัติทั้งหมดแล้วทำไมเขายังเป็นมะเร็ง แล้วทำไมวันนี้คนไม่ดื่มเหล้าไม่ บุหรี่เลยแล้วทำไมเป็นมะเร็ง หนึ่งคนนั้นคือฝนเลยไม่ดื่มเหล้าไม่อะไรเลย แต่ทำไมเจอ เราต้องมาหาสาเหตุ ที่เป็นตัวเราและเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของเราอย่างแท้จริง อย่างอื่นเราลดได้ เราลดได้ นะคะ แต่พฤติกรรมของเรานะส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะ เราต้องเรียนรู้พฤติกรรมของตัวเองค่ะแล้วฟื้นตัวเอง อันนี้เรื่องจริงนะคะ ตอนนี้จะบอกเลยว่าถ้าใครชวนให้ฝนทำอะไร ฝนรู้แล้วนะคะว่า ต้องฟื้นก่อนฟื้นตัวเองให้แข็งแรง แล้วค่อยไปต่อไม่เป็นไร นะคะใครรอไหวก็รอรอไม่ไหวก็ไม่เป็นไร เพราะก่อนหน้านั้นเราพักเรารู้ใช่ไหม ว่าสุขภาพเราเป็นปัญหาเราพัก แล้วมันก็ฟื้นแต่สุดท้ายเราคิดว่าเราเก่งเรามี power เราทำงานอย่างสุดๆเลยสุดท้ายกลับมากระทบอีกรอบหนึ่งหนักไหมหนัก ร้องไห้ไหมร้อง แต่ดีที่เราจด จดทุกทุกอย่างที่เราดูแลตัวเองตั้งแต่ขั้นต้นมา จึงต้องไปเปิดมาดูอีกครั้งหนึ่ง พอเราเปิดดูอีกครั้งหนึ่งจึงรู้ว่าอ๋อต้องกลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิม นี่แหละ จึงทำให้เราเข้าใจว่าโอ้ พฤติกรรมของการฟื้นตัวจากการเป็นมะเร็งเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราจะต้องทำอะไรบ้างไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะ หมอเขาก็จะให้ยาเรากินตามปกติ แก้อาเสบแก้ไอแก้นู่นนี่นั่นก็คือหมอทำตามหน้าที่ ที่วินิจฉัยตามเกล็ดเลือดตัวเลข แต่หมอที่ดีที่วินิจฉัยด้วยอาการตัวเราดีที่สุด คือตัวเราเราต้องฟื้นฟูด้วยตัวเรานะ เพราะฉะนั้น เราต้องเราต้องเชื่อตัวเองนะ <laughs> เชื่อตัวเอง และที่สำคัญต้องออกมาอาบแดดค่ะตอนเช้าอย่างมีวินัย เพราะแสงแดดจะทำให้เราได้รับวิตามินที่ดี อันนี้สำคัญมาก คนส่วนมากไม่ได้มองความสำคัญตรงนี้ ฝนเองก็ไม่เคยมองความสำคัญตรงนี้ เพราะฝนก็คิดว่าฝนจะแข็งแรงตลอดแต่ณวันหนึ่ง อยู่ๆก็มาเจอว่าคุณเป็นโรคมะเร็งระยะที่สี่นะเออนะคะเราถึงเข้าใจพฤติกรรมแบบนี้ พอเราเข้าใจแบบนี้นะคะเราก็ควรที่จะส่งต่อนะคะ สิ่งที่ฝนคิดว่า เราทุกคน เป็นไปได้ทั้งหมด นะ บางคน อาจจะไม่เจอมะเร็งเหมือนเราร่างกายสบายๆเลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หายจากโลกนี้เลย ในวินาทีสั้นๆก็มี บางคน เขาก็จะเจอเหตุการณ์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าใครเป็นมะเร็งก็ไม่เป็นไร เราฟื้นตัวเองนะคะ ดูแลตามขั้นตอนที่หมอแนะนำ ดูแลตามกำลังที่เรามีนะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแผนกดจุด ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ดูแลตัวเอง อย่างมีสติ และมีกำลัง ห้ามทำในสิ่งที่เกินกำลังของตัวเอง และเราจะเสียความรู้สึก แล้วสุดท้ายเราจะเสียความมั่นใจ นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้จริงๆนะคะ วันนี้ เราไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใคร และสำหรับใครทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรา นะคะ แต่เราอะ ต้องรู้ว่าเราอะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่เราอะ ก็ต้องปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เราทุกคนมีความฝันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สักวันหนึ่ง มันจะต้องไปถึงนะ แต่ ขอให้เราทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวนะอ่านคอมเมนต์พี่เบญญาดานิดนึงนะคะขอบคุณสำหรับการแชร์ประสบการณ์ให้ผู้คนนะ ค่ะน้องฝนขอบคุณค่ะพี่เบญญาดาขอบคุณมากนะคะ เพราะว่า คนที่ป่วยมะเร็งค่ะ มีมากมาย แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะจับอารมณ์ของคนเป็นมะเร็ง จะมีใครสักกี่คนที่เข้าใจในความรู้สึกของตัวเองมาได้ ไม่ได้มีทุกคนนะ นะคะ บางครั้งหมอก็มีแค่หน้าที่จับยาอย่างเดียวหมอไม่ได้ให้คำปรึกษากับเรา อันนี้คือเรื่องจริง เราต้องสื่อสารด้วยตัวเองเราต้องเข้าใจด้วยตัวเองนะ หลังจากที่เราค่ะฝึกพฤติกรรมใหม่ๆเรามาอาบแดดแบบนี้ค่ะมันจะอุ่นไวแล้ว นะนะคะ ควรที่จะอาบแดดนะคะบ่อยๆ ทุกเช้าได้ก็ยิ่งดีเพื่อเราจะได้รับวิตามินที่เป็นธรรมชาติแต่ถ้าแสงแดดจ้าๆแบบว่าร้อนๆไม่ควรนะคะจะทำให้เซลล์ค่ะของเราเสียด้วย ทุกอย่างมีทั้งผลดี และผลเสีย นะคะ ทุกอย่างมีผลดีและผลเสียโลกใบนี้มีเส้นขนานเสมอ โลกใบนี้มีเส้นขนานเสมอเช่น วันนี้ นะคะ ดอกไม้อันเนี้ยสวยงามมากเลยนะสวยมาก แต่เมื่อถึงเวลาค่ะมันก็ต้องร่วงมันก็ต้องเหี่ยว ใช่ไหมอันนี้ก็มีสองด้านเสมอ เป็นเส้นขนานเสมอ นะคะเช่นกันในชีวิตของเรา สองด้านเสมอ ไม่มีด้านเดียวหรอกนะสองด้านเสมอ ไม่ว่าอะไรก็ตาม นะคะเพราะฉะนั้นเราอะ ควรที่จะรู้ตัวเองแล้วก็ไม่ประมาทตัวเอง นะนะก็วันนี้ ฝนแชร์ประสบการณ์ตาม อาการของฝนนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทฤษฎีหรือ ไม่ได้บอกว่าเป็นความเข้าใจของทุกคนนะนะแต่ว่า เป็นประสบการณ์ของฝนที่ฝนแชร์ออกไป ถ้าใครเอาไป ผนวดกับของตัวเองได้ก็เอาไปเลยนะคะ หลายๆ อี พี ที่ฝนได้บอกแล้วว่าการที่เราอะ จะต้องดูแลตัวเอง อย่างไรบ้างขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ในแต่ละวันมีอะไรบ้างเนาะฝนก็ได้แชร์เอาไว้แล้ว นะคะส่วนสมุนไพรส่วนอา อาหารเสริมหรือแผงกดจุด อืม ก็มีนะคะฝนก็ใช้สิ่งเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีบางส่วนนะ มาควบคู่ด้วยนะถึงฟื้นไวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างงมงายในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างงมงายในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเราอ่ะไม่หาหนทางที่ออกนะ ฝนจะพูดแบบนี้เสมอนะคะอย่างงมงายในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราต้องดูหลายๆอย่างสื่อสารหลายๆอย่างแล้วเอามาผนวดกันในสิ่งที่เข้ากันเป็นตัวเรานะคะโอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสบายดีเนาะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ใครที่เดินทางนะคะไปทำงานก็ขอให้มีความสุขเนาะใครที่กำลังเจออ่าสุขภาพเหมือนฝนก็ ขอให้ฟื้นเร็วๆแล้วก็ หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะไปถึงจุด หมายที่เราต้องการนะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ